แบบยิงหลับตายิงแบบหลับตานะ <laughs> ฟังเสียงฟังเสียงโอ้โหแมนจัดคูณสี่ คูณห้าโอ้โหโดนแจ้งโปรแล้วหกเจ็ด แปด เก้า perfect สิบ เอาแล้วฮะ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  เอาแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองเรากลับมาแล้วฮะกับนายมะขามนะฮะชาวไทยคนแรกของโลกเลยที่ได้เหรียญทองมานับต่อนับแล้วโดยทุกกีฬาเลยเขาคว้าได้หมดเลยครับทุกคนและนี่ที่เราจะดูกันต่อไปนะครับเกมกีฬา shooting มันเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับ มาเร็ว เป็นคุงผู้ใส่เส้นเดิมนะครับผมกดเข้าไปเลยต้องยิงปืนนะ เอาเลยครับตอนนี้เรากลับมาในกีฬา shooting ในการยิงปืนนะครับทุกคนครับขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มชาวไทยคนนี้กับนายมะขามกันหน่อยนะฮะ โอ้โหบอกเลย มันสบายมากเลย <laughs> easy จะจัดเลยพี่มีอะไรที่มันรุนแรงเร็วๆกว่านี้ไหมมา อะชิบหายยิงไม่โดน <laughs> มาเราสองอ่ายังไงก็ได้คะแนนครับ ยังไงก็ได้คะแนน รอบแรกเป็นการ warm เฉยๆนะพอดีพี่ไม่ได้ตั้งใจเล็งเท่าไหร่นะเพื่อที่จะอ่อยให้กับน้องๆทั้งหลายในต่างประเทศนะครับทุกคนมา อืมกับนายมะขามโอ้โหห้าต่อสามนะพลาดไปดอกหนึ่งโอ้โห ไม่ธรรมดาดอกนะคนคนนี้เนี่ยมาขออนุญาตเล็งรอบนี้คือต้องไม่พลาดเลยสักแอะเดียว หนึ่งนัดเข้าไปรอนัดที่สอง ปล่อยแค่นี้ใครๆก็ยิงโดนไหมครับพี่มามุมนี้ โอ้โหตรงนี้มาอ่ะได้ได้ได้ <laughs> ง่ายจังเลย มาฮะดอกที่หกครับดอกที่ห้า อ่า ยังไงก็โดนโอ้โหหกเต็มหก ดูครับ Thailand number one มะขามย่าคนนี้แบบโคตรความแม่นระดับฮอกอายรู้จักปะ <laughs> ฮอกอายในมาเวลอะครับทุกคนเออ แบบยิงหลับตายิงแบบหลับตานะ <laughs> ฟังเสียงฟังเสียงโอ้โหแมนจัดตอนนี้ปิดตาไม่พอปิดปากปิดจมูกด้วยชิบหายหายใจไม่ได้พอดี <laughs> เออเอ๊ะอันนี้ก้มยิงก้มยิงก้ม ก้มยิงลงไปไม่ได้มองครับไม่ได้มองเลย <laughs> เดี๋ยวนะ อืมไอเราพูดเวอร์ไป <laughs> ชิบหายใครมันจะแบบ <laughs> ก้มยิงได้ขนาดนั้น ไม่ใช่พี่เท่งนะเว้ยยิงหันหลังเออพี่เท่งนี่ยิงหันหลังเลยนะครับทุกคนเนี่ย <laughs> เหรียญทองเป็นของเราเย้ Thailand number one กับนายมะแคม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 อะไรอ่ะ เย้ มาครับปลดล็อกมานะครับเป็นระดับที่ยากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าได้มาสี่พันห้าอุ้ยเป็นนักกีฬาแถวนี้มันรวยจริงๆเลยเว้ยเลเวลสี่แล้ว วู ได้อะไรมาครับเนี่ยอุ้ยมีหนามกอล์ฟกับอะไรอะเซอร์ไวคืออะไรวะไม่รู้น่าเล่นมากเลยครับนี่สนามใหม่ปลดล็อกแล้วเป็นการตีกอล์ฟเนี่ย มาเลยครับรอบนี้ขออนุญาตเป็นคุณมะขามเพชรสิงห์นั่นกันนะครับนี่นี่เลยฮะเหมาะกับสายตีกอล์ฟจัด <laughs> ผมแดงไปแต่ไกลเชียวไหนฮะ ศูนย์จุดห้า อือฮึทำการอ๋อดึงมา มุม อ๋อ ศูนย์จุดห้า มีแรงลมเข้ามานะครับโอ้โห ผมเป็นคนที่เล่นกอล์ฟบอกเลยว่าฝีมือนี้แบบโคตร โคตรดีแหละพี่โคตรกากเลย <laughs> ดูซิว่าจะเป็นกี่เบอร์ดี้อือฮึ ระยะทางแปดอือหือ แปดแล้วเราต้องดึงยังไงให้ได้แปดตรงนี้เหรอ อ๋อให้ได้แปดสินะ แล้วความแม่นคือตั้งหากหนึ่งชิบหายละ อ่ะความแม่นระดับแปดแม่นปะวะปู้ตีเลยลุย โอ้โห กินเบอร์ดี้ไปเลยครับหนึ่งกระป๋องสิบสองโอ้โหอย่างนี้ก็สบายครับสิบสองอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ เผื่อนิดนึงเผื่อนิดนึง เล็งดีๆ อยู่ที่ความแม่นด้วยนะฮะแรงตีอย่างเดียวไม่พอต้องแม่นด้วยโอ้โห เบอร์ดี้บอกเลยรอบนี้ขอแบบว่าลดลาเต้นะไม่ใช่คนละเบอร์ดี้กันใช่ไหมสิบสองเหมือนเดิมนะครับพี่ โอ้สิบสองเหมือนเดิมอย่างนี้ก็สบายดีครับ ไป ตีเลยเข้าแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย hole in one yeah hole in one you know จริงๆผมเป็นคนที่ไม่รู้แต้มเรื่องกอล์ฟเท่าไหร่นะครับก็คือมันเป็นแต้มลบหกลบสองนี่คือลบหกนี่คือเราที่หนึ่งใช่ไหมโอเคโอเคโอเคมีลม ศูนย์จุดสาม นะครับเราต้องชาร์จความแรงอยู่ที่สิบสองนะฮะ สิบสองแต่มีลมอยู่นะมีลมส่งมาทางด้านซ้ายลมผ่านซ้ายเราต้องเฉียงขวานิดนึง ตีไปเลย โป๊ะอือโอ้โห บอกเลยผมมาปังย่ามาแต่ก่อนครับทุกคนเคยเล่นกันหรือเปล่าครับปังย่า <laughs> เหมือนเดิมเลยลมส่งส่งสามใช่ไหม ศูนย์จุดสาม นะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าผมก็แค่อัดแรงนิดนึงแล้วก็เฉียงขวานิดแล้วก็ตีเลย อ่ะฮะ โอ้โห hole in one yeah เฮ้ยมีลมดันมาหกอ่ะ สิบสาม สิบสามแล้วก็ต้องเอ่อ ดึงให้ได้สิบสามครับ สิบสามใช่ไหม เราต้องบวกหกเพื่อลมมันดันมาหกนะประมาณนี้ดูซิว่าสิ่งที่ผมคิดจะเป็นยังไงสิบสามชิบหายได้ดม ไม่เอ้ยอ้ายเข้าอยู่ เอ้ยเดียงดี <laughs> แต่ว่าเราต้องเผื่อแรงเยอะเลยนะครับสิบสี่นะครับ เฮ้ยแต่ ผมสุดได้แค่นี้เองอะ แต่มันสิบสี่เลยนะ อ่ะ ประมาณนี้ เข้าไหมเนี่ย ไม่ โอ้มันไม่พออ่ะ มันดึงได้แค่สิบสามเองแล้วใครมันจะไปสิบสี่ไหวนะ จริงไหม รอบนี้เข้าแน่นอนครับ ไม่เข้าไม่รู้จะพูดไงละเออเข้าไป โอ้ยเบอร์ดี้ ที่สองครั้งคือเบอร์ดี้เหรอครับทุกคน แล้วใครมันจะแรงส่งถึงเนี่ยดูดิมันได้แค่สิบสามเอง โอ้แล้วผมต้องตีเฉียงนิดนึงใช่ไหมอ่ะไป ศูนย์จุดหก โป๊เข้าไปวนเข้าไหมไม่เข้าอืมอ่ะตีเข้าอะไรยังไงก็เข้าครับโบ๊ะ <laughs> ที่หนึ่งหรือเปล่าที่หนึ่งหรือเปล่า ที่หนึ่งไหมโอ้โห Thailand number one เย้ได้เหรียญทองแล้วครับผมในการกีฬาแห่งกรอบซื้อกรอบซื้อ <laughs> level up กันแล้วเลเวลห้ากันแล้วครับทุกคน อู้มี shop เพิ่มกีฬาใหม่มาอีกแล้วนะไหนดูซิกีฬานี้เป็นอะไรนะครับผม ไหนดูสิครับว่าเกมนี้จะเป็นเกมอะไรมาเกมเนี่ยทำลายขออนุญาตเป็นคุณผู้ชายนะครับกับทรงผมไอ้นี่หน้าตาแบบว่า คุณแคปตันใช่ไหมแคปตันหน้าไงนะ <laughs> อันหน้านี้บ้างหน้านี้บ้างมากีฬาแบบนี้โอ้โหการ b-boy นั่นเอง breaking no no voice คือไม่มีเสียงเหรอแล้วมันจะเล่นยังไงไม่มีเพลงว่ะ ต้องแบบ I do the see I do <laughs> ออดิชั่นโคตรเก่าเลยมาผมพร้อมมากโอ้โหเร็วจัดเร็วจัด มา บาร์บี b-boy กันหน่อยไหมล่ะพี่หมุนอือหือ อือหือ อือหือ โอเคขึ้น perfect perfect เอามีเถอะ good ได้ไงวะ perfect ดิ perfect หูไม่ perfect อืม perfect เออ เออติดคูณสี่คูณคูณหายเลยชีวิต <laughs> หนึ่งศูนย์ว่าหนึ่งศูนย์ว่า เอาดิเอาเรื่องอยู่นะเออ มาใครจะไม่แข่งกับผมอีกครับ มาดีกว่ามาดีกว่ามาดีกว่า บอกเลยเดี๋ยวผมนักเต้นเท้าไฟอันดับหนึ่งของเอเชียอยู่นะอุ้ยเร็วเร็วจัดค่อยๆพี่อืม perfect โอ้ good perfect perfect โอ้โหคูณสองละอือคูณสาม คูณสี่ คูณห้าโอ้โหโดนแจ้งกระโปรงแล้วหกเจ็ด แปดอืมเก้า perfect สิบอืม perfect โอ้โหไม่ perfect แค่ perfect สิบได้คนว่าหาว่าโปรแล้วว่าเกมสมัยก่อน <laughs> โอ้โห มามาเจอกันหน่อยครับพี่ อุ้ยสมิธเหรอคุณสมิธคุณจะมาสู้ผมได้ยังไง มาดีกว่าครับผมจะ perfect สักสิบอ่ะโอ้ยกูดหนึ่ง perfect หนึ่งนะ perfect หนึ่ง perfect สองสามหนึ่งสองสามสี่อ่ะห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบโอ้ยสิบโอ้โห perfect สิบก็โหดแล้วครับ โอ้โห บาบบี้บอย yeah เหรียญทองไปดีครับบอกเลยว่าจัดเต็ม เงินเข้ากระเป๋า level up กันแล้วไหนกีฬาอะไรจะเปิดมาในเลเวลหกนี้อู้ new sport กีฬามาใหม่อีกแล้ว ว้าว เอาเรื่อง <laughs> อันนี้มีกีฬาใหม่ด้วยนะมันคือกีฬาอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาไว้ว่าเก็บไว้ part หน้าดีกว่าครับทุกคนครับ <laughs> สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอยี่สิบไลค์เหมือนเดิมนะครับถ้าถูกใจยังไงฝากคอมเมนต์ให้ด้วยครับพี่ครับอยากดูต่อครับผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบหน้าประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าผมไม่มีวันยอมแพ้อย่างแน่นอนโอเคครับฝากให้ด้วยนะครับยี่สิบไลค์ในคลิปนี้นะครับเราเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายครับผม <laughs>